ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
เฮ้ยเบื่อจริงๆเลยแม่งเอ้ยครูก็สั่งการบ้านอีกละอะไรวะเนี่ยแทนที่เสาร์อาทิตย์จะได้มีเวลาว่างโถต้องนั่งปั่นการบ้านอีก เฮ้ยเซ็งจริงๆเลยแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยเอ๊ะ นั่นมันเสียงใครนะ เอ๊ะพี่ครับช่วยผมด้วยครับเอ๊ะเออมีมีอะไรหรือเปล่าพอดีเขากำลังจะถ่ายเงินผมอะครับพี่ช่วยผมด้วยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีผมยิ่งไม่มีเงินอยู่ครับพี่เอ๊ะถ่ายเงินเหรอเออใจเย็นก่อนนะน้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการให้นะ โอเคเฮ้ยแกนะแกเป็นใครกันทำไมต้องมาถ่ายเงินเด็กที่ไม่มีทางสู้แบบนี้ด้วยฮึแกเป็นใครกันวะทำไมต้องมาขวางทางฉันด้วยฉันจะถ่ายตังใครมันก็เรื่องของฉันเว้ย ไปได้ทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะครับโอ้โหอย่างนี้ถ้าเกิดตำรวจเจอเข้าแล้วก็ต้องติดคุกเลยนะครับเนี่ย ฮึคิดว่าฉันจะแคร์อย่างนั้นเหรอหลีกไปซะถ้าแกไม่หลีกไปแล้วก็ฉันจะฆ่าแกไปด้วยคน เฮ้ย ไม่ได้ครับยังไงผมก็หลีกไม่ได้แต่โปรดอยู่เถอะครับทำแบบนี้มันไม่ถูกกันนะครับพี่อะไรของแกวะแกเป็นบ้าไปแล้วเหรอฮึถ้าพูดดีๆไม่ได้ก็ต้องใช้กำลังกันหน่อยแล้วล่ะมั้งอย่านะครับได้โปรดไม่ไม่ไม่เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอู้อู้อู้หูเดี๋ยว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 โอ้ยพี่พี่ทำอย่างนี้จริงเหรอเฮ้ยแล้วผมไม่มีอาวุธด้วยเออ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 มีโทรศัพท์โทรศัพท์อย่าเข้ามาละนี่นะอ่ะอ่ะอ่ะอย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามานี่เออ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  นี่นะ อย่าไม่ไม่หยุดนะครับได้โปรดหยุดนะครับเออเออเอออย่าอย่าอย่า เอออะไรกันมาเนี่ย โห ทำไมทำไมต้องรุนแรงกันด้วยโอ้ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย แต่อย่างน้อยน้องคนนั้นเขาก็ปลอดภัยแล้วสินะพี่เป็นไงบ้างครับพี่พี่ชนะแล้วใช่ไหม เออโอเคเออพี่พี่ไล่เขาไปแล้วแหละ อุ้ยขอบคุณมากนะครับพี่พี่ที่ช่วยชีวิตผมไว้เลยนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปกลับบ้านไปเถอะนะนี่ก็จะมืดแล้วทีหลังน่ะก็ระวังตัวด้วยล่ะครับผมขอบคุณมากฮะ ใจกล้าดีนี่เฮ้เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดโธ่แล้วพวกคุณเป็นใครครับเนี่ยจะมาฆ่าผมเหรอไม่อย่าผมยังไม่อยากตายเอ๊ะพูดอะไรของแกน่ะกล้ามากเลยนะที่ไปสู้กับพวกนักเลงแบบนั้นได้นะเออก็มันเป็นสิ่งที่ต้องทำนี่ครับถ้าเกิดว่าผมไม่ทำแล้วก็น้องเขาคงจะต้องถูกไถ่เงินแน่ๆเลย ดีแล้วล่ะเอาเป็นว่านายมาคุยกับฉันหน่อยสิที่ด่านฟ้าตามฉันมา เออตอนนี้เลยเหรอครับตอนนี้ เฮ้เออผมไม่ว่างครับคือผมต้องรีบกลับไปทำการบ้านบอกว่าตอนนี้ เออเออโอเคครับผมได้ได้ได้ครับแต่ทำไหมครับเฮ้ยคนอะไรน่ากลัวจริงเลยโธ่ เอ๊ะนี่นี่คุณพาผมมาที่นี่ทำไมเหรอครับฮึมก็ไม่มีอะไรมากหรอกเราก็แค่ชื่นชอบในตัวนายน่ะสนใจมาเข้าแก๊งกับพวกเราไหมล่ะ ฮะ เฮ้แก๊งเหรอครับ อ่ะนี่นายไม่รู้จักฉันอย่างนั้นเหรอเอางี้เดี๋ยวฉันจะแนะนำตัวก่อนละกันนะฉันชื่อว่าไมกี้แล้วนายชื่ออะไรล่ะเออผมชื่อทาเคมิจิครับ อืมทาเคมิจิอย่างนั้นเหรอเอางี้ฉันมีภารกิจง่ายๆให้นายทำแต่ช่วยไปจัดการพวกนักเลงที่คุมเมดคาเฟ่ไว้หน่อยสิ เฮ้นักเลงที่คุมเมดคาเฟ่เหรอครับอืมคือจริงๆฉันก็ไม่ได้อะไรหรอกนะแต่ว่ามันเกะกะมันขวางลูกหูลูกตาฉันน่ะนายช่วยไปจัดการให้หน่อยสิถ้าเกิดว่านายจัดการสำเร็จแล้วก็เดี๋ยวฉันจะพานายเข้าแก๊งเอง หือแก๊งเหรอครับจะบอกนะว่านี่คุณก็คือหัวหน้าแก๊งโตเกียวแมจิกแก๊งอะ โหนี่เหรอตัวจริงเสียงจริงเหรอครับเนี่ย ใช่แล้วฉันเองละอ๋อก่อนไปนายหยิบอาวุธในกล่องไปด้วยสิเอ๊ะอาวุธในกล่องเหรอครับเอ่ออ๋อกล่องนี้สินะ หูอะไรวะเนี่ยท่อเหรอครับ เอาล่ะฉันจะรออยู่ตรงนี้ไปแล้วรีบกลับมาด้วยล่ะโอเคผมได้ฮะงั้นเดี๋ยวผมจะรีบกลับมานะครับผมไว้ใจผมได้เลย อ๋อถึงแล้วที่นี่สินะเมดคาเฟ่ โอเค แต่อะไรกันวะเนี่ยทำไมอยู่ดีๆเราต้องมากลายเป็นนักเลงมาตีเขาเฉยเลยอะ แต่เราไม่มีทางเลือกถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแล้วก็เราคงโดนเจ้าหัวหน้าแก๊งนั่นฆ่าไปแล้วแน่เลย เอาเถอะก็มีแต่คงต้องทำสินะโอเคไหนลองดูสิฮึบ ฮะ นี่มัน หูสองคนเลยเหรอโอเค ไปนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีฮะสวัสดีฮะ เอ๊ะนี่แกเข้ามาทำอะไรในร้านฉันอะ เออนี่มันร้านคุณที่ไหนนี่มันร้านเมคคาเฟ่โถ เฮ้แต่ที่นี่ฉันคุมเว้ยเฮ้ยคุมแล้วยังไงล่ะฮะก็ไม่มีอะไรมากหรอกผมก็แค่จะมาจัดการพวกคุณนั่นแหละฮะ อะไรนะจัดการพวกฉันอย่างนั้นเหรอ <laughs> แกจะบ้าเหรอ ร่นหาที่ตาชัดๆเลยนะทำเป็นพูดคิดว่าคุณเก่งนักเหรอฮะบังอาจมาทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างนี้คงปล่อยไปไม่ได้แล้วแหละแกเป็นใครกันวะเนี่ยอยากโดนนักใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้ ได้ผมก็จะปานี้นะอย่านี่นะนี่ โอเคมาดิเออเออโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวโอ้โหใจเย็นใจเย็นโอ้ยเออเข้ามาดิแน่จริงเข้ามาเข้ามาโอ้โหมาดิมาดิมามาดิเออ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 ทีละคนทีละคน เพื่อเพื่อ เฮ้ยเก็บไปหนึ่งสวยงามได้แค่นี้เหรอวะมาดิแน่จริงเข้ามา เออ เออเออ เออ เออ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  โถ่ ได้แค่นี้ก็วะ ก็ไม่ได้เก่งนี่ว่าโถ่ เสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้วฮะไมกี้ผมทำสำเร็จแล้ว เฮ้ นี่นายทำเร็วกว่าที่ฉันคิดไว้นะเนี่ยนายนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่ว่า เออแล้วแล้วไงต่อล่ะครับเอาล่ะงั้นต่อจากนี้นายเป็นสมาชิกของแก๊งโตมันเราแล้วนะ เอ๊ะจริงเหรอครับ โอ้ยแล้วแล้วแล้วไงต่อล่ะครับคือผมกลับบ้านไปทำการบ้านได้แล้วใช่ไหมไม่ได้ นายจะต้องช่วยฉันกำจัดแก๊งคู่อริก่อน เฮ้ เดี๋ยวแต่ผมก็แค่อยากจะกลับบ้านไม่ได้ ถ้าเกิดว่านายกำจัดมาแล้วแล้วก็นายจะไปไหนก็ไปได้เลย อ๋อเหรอครับเออแล้วยังไงอ่ะแล้วผมจะไปจัดการยังไงอ่ะจงไปจัดการแก๊งโมบิอุสที่อยู่สนามเด็กเล่นซะแล้วฉันจะปล่อยนายไป เออเหรอครับแล้วจะผมจะให้ผมไปคนเดียวเหรอครับอ๋อไม่หรอกนำกำลังพลของเราไปด้วย เอ๊ะกำลังพลเหรอครับดูที่ด้านหลังนายสิเอ๊ะ เอ้ย โอ้โหทำไมเยอะอย่างงี้วะ ไปคุณไปเกณฑ์คนมาจากไหนวะเนี่ย โอเคแล้วไงต่ออ่ะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็หยิบชุดในกล่องมาใส่ได้เลย เฮ้ชุดอะไรนั่นนะครับ โอ้โห เฮ้ยนี่เราเป็นถึงกัปตันหน่วยที่หนึ่งแล้วเหรอ โอ้ยชุดโคตรเฟี้ยวโอเคได้ครับถ้าถ้านายพูดอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันจะทำให้แล้วกันนะ โอเคไปไปกันเถอะพวกเรา ฮึที่นี่สินะ โอ้โหแถมมันอยู่กันเยอะซะด้วย พวกแกนะจงออกไปจากที่นี่ซะแกรู้ไหมว่าแกกำลังทำให้เด็กๆเดือดร้อนอยู่มายึดสนามเด็กเล่นเขาเนี่ยเดี๋ยวเด็กๆจะเล่นอะไรกันล่ะ เฮ้ยช่างน่ารำคาญเสียจริงไอ้พวกแก๊งโตมาอีกแล้วสินะเฮ้ยมันไม่เข็ดจริงเหรอวะมันมาถึงจริงแล้วขนาดนี้แล้วก็จัดให้มันหน่อยไป เฮ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่ปรานี้แล้วนะไปพวกเรา จัดการมัน เยอะนี่นะ เอ้ย อย่าอย่ามาดิแน่จริงก็เข้ามาสิวะอย่านี่เนี่ย เออหุยหุยเจ็บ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 โอเคจัดมัน นี่แกแกแกคนหัวหน้ามาสินะ อย่านี่นะ ต้องใจเย็นต้องใจเย็นต้องใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออแน่จริงแน่จริงก็เข้ามาสิวะเออเออเออ เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยแกนี่ก็ตามฉันมาจังเลยเย็นสิวะมานี่จะหนีไปไหนนี่นะอย่าอย่า เออ อย่านี่นะนี่นะนี่นะ yes เอามันหมดนี่อย่าแกแกบังอาจอย่าอย่าอย่า อย่า โหเยอะจริงเลยท่านผู้ชมเยอะมากเยอะมากเยอะมากนี่นี่นะนี่นะอย่านี่ อย่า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 เอ้ยเออ หมดยังแกจะหนีไปไหนสุดท้ายเขามันนี่นี่นะ เออ เออ อย่า อย่า เออ เออ yes yes ทำได้แล้ว เราทำได้แล้ว ในที่สุด แล้วก็จัดการไอ้พวกแก๊งโมบิสหมดแล้วเพียงเท่านี้แล้วก็ทวงคืนสนามเด็กเล่นให้กับเด็กๆได้แล้วสินะ แกคิดว่าแกเก่งมาจากไหนวะแต่ไม่ว่ายังไงแล้วก็ฉันจะเป็น top ของโตมันให้ได้เลยขอให้ดูเถอะ ว่าแต่ตอนนี้เรากลับไปทำการบ้านได้อย่างเนี่ย โถ โอเคนะครับนี่ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับทาเคมิจิหนึ่งบาทปะทะหนึ่งล้านบาทเป็นอย่างไรกันบ้างครับผม อ่าก็ถือว่าเป็น part ที่นัวมาก part หนึ่งเลยทีเดียวเชียวนะครับถ้าเกิดผมมั่วๆอะไรไปหน่อยก็ขออภัยมันด้วยนะครับแต่คือ part นี้แม่งนัวจริงนะดูดูไมกี้ขนาดนี้ ดูไม่ดูถามใจไมกี้ดูนะครับนะก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะครับผมนะแต่ว่าก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับผมนะว่าในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้นนะครับผมนะคือเราไม่ควรไปแบบว่าไปหาเรื่องต่อยตีกับชาวบ้านอย่างนี้นะคือมันก็ไม่ดีนะครับผมแต่ก็อ่ะถือว่าเป็นการแสดงไปแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมทำตัวละครอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะสวัสดีผมkoontang gamerz ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกัน part หน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้า บ๊ายบาย